260
เบลิเฟอร์
Rider Review Gamer ครับวันนี้ก็จะมา
สองอะไรนะ
สาธิต ที่แอบนะครับ สาธิตที่แอบที่ปลอดภัยที่สุด
สองอะไรนะ
และวิธีการแฟบ
260
เออมี300 ทัวร์ไปทำอะไรอ่ะ
นี่ครับ
ฮะ
นี่ครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องเดิน
มี 300 ทัวร์ไปทำอะไรดี
ไปหาเสานะฮะ
ไม่รู้
เดินหาเสา
ตาม
เดินหาเสา
แอบหลังเสา นี่ครับ แอบดีมาก ไม่มีใครยิงโดน
เอ็ดไม่ออก
ไม่มีใครยิงโดน
เฮ้ยแต่ไว้สองหน้าเดี๋ยวยิงโดน
ผมจะสาธิตวิธีการยิงให้ดูนะว่าโดนหรือไม่โดน
เนี่ยครับยิงไม่โดน ยิงไม่โดนอ่ะครับ โอ้โห ยิงไม่โดน
โนลา
โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวเข้าโนลาละ
ไม่โดนไอ้เหี้ย
ถ้ายิงไม่โดนนะเราเอาวิ่งเข้าไปครับตอนนี้อยู่ไหน
<laughs> ยิงไม่โดนเลยครับ
วิ่ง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 อ่ะมึงยิงกูเหอะ
อ่า ผมว่านะถ้าเก็บกระสุนนะ
จริงๆครับ
ผมว่าเก็บกระสุนไว้ยิงคนดีกว่าไหมครับ
โอ้โห
ไป
งั้นเราไปกันเถอะ นี่คือเวลาเครียดๆนะครับ
ไปทางผม
พวกเราก็จะทำกันอย่างนี้ เอาเลยครับ ไหนทำยังไงครับ มองสังเกตที่กล้องดีๆนะครับ
ที่ใคร ที่ใครเลย
โอ้ย ใส่อารมณ์ไปด้วย โอ้โห
รัวรัวเขาต้องรัว
โอ้โห
ช้าช้านี่ช้า
พอยังครับ แตกยัง
ได้เวลา
แตกยัง
ต้องวิ่งไปตี
ไม่พอ